นะคะ ใช่เพื่อนๆก็แนะนำให้ใจเย็นๆค่ะให้รอให้เราทำคลิปแบบว่าตามกฎตามเกณฑ์ของเขาไปเรื่อยๆเขาก็ลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าระหว่างที่ลงคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะคะแล้วก็หายไปเอง วันนี้เขาปลด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เห็นเราทักทายกันนะคะได้ไลค์มาเยอะเลย แตงโมเย็นมากเลยค่ะ อากาศเย็นๆกินแล้วก็แบบมีแอบขนลุกเหมือนกันนะคะ <laughs> โดนคอมเมนต์บ่อยมากก็พยายามหาเทคนิคไม่ให้โดนนะคะแต่ว่าด้วยเวลาที่เรามีเวลาแค่ช่วงเช้าช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นคือแบบเป็นช่วงๆเราก็จะมา ปิญญาพรอยู่ไหมคะกลับกันหรือยังคะ เวียนหัวมาก นะคะคือลงไปอะมองใกล้ๆเรามองปลาเห็นปลาสวยมองปะการังเจอมองปลาเจอแต่เงยหน้าขึ้นมา <laughs> โดนคอมเมนต์บ่อยมากก็พยายามหาเทคนิคไม่ให้โดนนะคะแต่ว่าด้วยเวลาที่เรามีเวลาแค่ ช่วงเช้าช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นคือแบบเป็นช่วงๆเราก็จะน้ำหนักไม่ค่อยได้เพราะว่ากอไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็เลยได้ไปแค่ สิบถุงค่ะเมื่อเช้าแล้วก็เหลือไว้กินนิดนึงนะคะเรื่อยๆค่ะทำให้ผ่านทำให้ถูกต้องตามกฎของเขาแล้วก็ใจเย็นรอเพื่อนๆทุกคนก็บอกแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็ทานแตงโมไปด้วยนะคะวันนี้ ทานข้าวไปแล้วค่ะแล้วก็ ไปเก็บผักบุ้งมาวันนี้ สนุก โอเคค่ะ โอเคจัดไปจุกๆโอเคค่ะกลับมาแล้วค่ะกลับมาถึงไหนแล้วคะปิญญาพร ถึงสามแยกกระทุ่มแบนเหรอ ซื้อหม่าล่ามากินด้วยจะว่ายน้ำเป็นหมดเพราะว่า บ้านเราอยู่ติดคลองเนาะ แต่เด็กแต่เด็กเดี๋ยวนี้จะแบบในคลองก็น้ำไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ก็ลงไปเล่นมา สวัสดีพุทธสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พูดคุย ขึ้นก่อนนะคะได้มา นี่ขนาดรีบนะคะลงไปแบบว่าคิดช้าเราก็ได้มาเลยหนึ่งกะละมังนะคะกะละมังใหญ่มากเอาหน้าเอาหน้าใกล้กับน้ำไม่ได้อะค่ะแบบนอนไปกับนอนไปกับห่วงยางอะไม่ได้เพราะว่ามันก็จะเขาเรียกว่าอะไรน้ำกระเด็นเข้าแว่นแล้วเราเออไปทำงานต่อ ไปทำงานต่อทีนี้เราก็เออไปส่งผักที่ทำงานเมื่อเช้าก็คือเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวนะคะกินไม่ทัน เออหนาวเก่งนะคะพี่มาร์คพี่มาร์คไม่ขอไข่สระอีไม่โทรนะคะพี่มาร์คอย่ามาว่าหนูนะคือเป็นคำพูดของคนไทยนะคะต้อง ต้องอธิบายไม่ไม่แน่ใจว่ากี่ซีซีนะคะแต่อันนี้เป็นคันใหญ่และเสียงก็จะก็จะดังนิดนึงอยู่กับบ้านใกล้กันไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเป็นกิจกรรมของน้องนะคะเป็นนักแข่ง กินแตงโมไปด้วยค่ะ วันนี้ส้มไลฟ์ช่วงเช้าไปรอบหนึ่งแล้วพอดีว่าเก็บผักนะคะตั้งแต่เช้ามีเวลาว่างเราก็ได้ไปหาเพื่อนๆด้วยก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เพราะแต่ละเพื่อบ้านแต่ละ มีความบันเทิงทุกบ้านเลยค่ะดีทุกบ้านเลยบาง กินแตงโมไปด้วยค่ะทานข้าวเสร็จแล้วตั้งแต่เย็นนะคะยังไม่ได้ตัดคลิปเลยค่ะคลิปที่ทานข้าวเมื่อเย็นนะคะเดี๋ยวตัดคลิปแล้วยังไงจะให้เป็นไม่เป็นไร อันนี้ไว้กินแบบไม่ต้องไลฟ์ก็ได้หมาล่าไม่เป็นไร อย่างเดียวนะคะคือแบบเอ่อเป็นคำ เปรียบเปยอย่างขี้หนาวอ่ะแปลว่าหนาวเก่งเป็นคนหนาวกว่าคน มีเวลาว่างเราก็ได้ไปหาเพื่อนๆด้วยก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เพราะแต่ละเพื่อบ้านแต่ละ มีความบันเทิงทุกบ้านเลยค่ะดีทุกบ้านเลยบางเขาก็โอเคชุด safety เขาก็ใส่เต็มที่นะคะทั้งหมวกกันน็อกทั้งรองเท้าทั้ง ชุดนะคะ เกราะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ safety ยำทูน่ายำปลาทูน่านะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้ว เช็คภาพเช็คเสียง เป็นเป็นแบบเวียนหัวแบบงงงเบลอๆเรามองไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วปรากฏว่าสายตาก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะสายตาส้มไงนะคะวันนี้ทั้งวันเลยค่ะตั้งแต่เช้านะคะจนมาถึงเย็นเลยค่ะมีแต่ความบันเทิงทั้งวันเลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบสนุกสนาน นะคะ ได้ยินเสียง ได้ยินซื้อมาล่ามาฝาก สวัสดีพูดสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พูดคุย ความบันเทิงค่ะความบันเทิงของส้มตั้งแต่เช้าเลยนะคะ สนุกสนานดีค่ะเพราะว่าเราได้ เออเราทำหลายบทบอยอยู่ในพูลวิลล่าอย่างเงี้ยเออ ใช่นึกถึงวัยเด็กเลยแล้วก็ไปลงแบบนั้นเราก็ต้องนั่งค่อมลงไปเราก็จะลอยแบบ แบบ เราก็เลยไม่ไม่อยากให้ลงนะคะแต่ทีนี้พอฝนมันตกลงมาน้ำมันก็จะเป็นน้ำฝนใช่ไหมคะที่ลงไปในบ่อแบบเจือจางกับของเก่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขึ้นเนี่ยก็ยังหนาวใช่ไหมคะก็ยังเป็นแบบ ก็ยังเป็นแบบอะไรล่ะ องศา หนึ่งสององศาแบบนี้ไม่ยังดีนะคะ เพราะว่าเวลาขับแบบนี้จะใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะเราก็ต้องใช้แบบ safety นะคะ safety เยอะๆนิดนึง ได้แล้ว รับดาวได้แล้ววันนี้วันแรกอ๋อ ตอนนี้หลานสาวไป แบบถ้ากินถ้าเก็บเลยแล้วก็กินเลยแบบหูกรอบมากเวลาหนูเก็บนะต้นหนูดึงออกมาจากกล่องแบบพอวางลงไปใน ซึ่งจะบอกว่าเราอ่ะไม่ได้ลงแบบนี้นานมากแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราสายตาสั้นนะคะเวลาเราลงน้ำเราก็ต้องถอดแว่น ซื้อมาเดี๋ยวให้ตังค์ ซื้อมากินเล่นเอาเผ็ดน้อยนะเขาจะมีให้ระดับความเผ็ดด้วยอ่ะเอาเผ็ดน้อย ประมาณยี่สิบเอ็ดองศาก็ยังหนาวเลยนะคะ เพราะเราเป็นคนขี้หนาวส้มก็คนขี้หนาว ขี้หนาวแปลว่า คุณหนิงสวัสดีค่ะคุณหนิงยังติดข้อสองอยู่ไหมคะ ส้มก็ยังติดอยู่นะข้อสอง นะคะแก้ไปหลายเอ่อกินค่ะเก็บไว้กินเองอันนั้นเหลืออีกหลายต้นเหมือนกันนะคะประมาณสิบต้นได้นะคะทั้ง green cos green oak red oak นะคะเหลือทั้งหมดเลย นะคะ เมื่อเย็นได้ไปเก็บอยู่นะคะออกมาหรือยังคะพี่สาว พี่สาวซื้อมาล่าเสร็จหรือยังคะพี่สาวอยู่ในไลฟ์หรือยังเปล่าไม่รู้เอาหน้าเอาหน้าใกล้กับน้ำไม่ได้อะค่ะแบบนอนไปกับนอนไปกับห่วงยางอะไม่ได้เพราะว่ามันก็จะเขาเรียกว่าอะไรน้ำกระเด็นเข้าแว่นแล้วเราเองแล้วก็เอ๊ะเราก็ คิดว่าเราก็ทำถูกกฎมาตลอดนะคะ อาจจะ ส้มก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะสาเหตุอะไรตอนนี้ก็ หลานบัวได้เล่นน้ำด้วยค่ะในคลิปก็มีนะพี่ลองดูนะคะ เขาใส่ชูชีพลงไปค่ะสวัสดีแม่เข็มอับสอนค่ะ ลานพื้นที่หลังบ้านเราก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเราก็ปลูกได้แค่ แค่ที่เท่าที่เรามีพื้นที่แล้วก็เท่าที่ยอดงามมากนะ ยอดงามมากแล้วก็เยอะมากแล้วก็ยังเหลืออีกเยอะมากเลยที่เราไม่ได้เก็บ หวานจ้ะ หวานแล้วก็ต้นไม่ค่อยใหญ่เหมือนรอบที่แล้วนะ เค เคจ้ะ โอเคเสียงนักแข่งอยู่ข้างนอกด้วยค่ะ <coughs> ปิญญาพรกลับกันหรือยังคะตู่อ๋อตู่อ๋อสวัสดีค่ะพี่ตู่ เก็บผักไฮโดรโปนิกเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ไปเก็บเมื่อเย็นเก็บเมื่อเย็นก็คืออาจเป็นคลิปไว้เฉยๆนะคะแต่ว่ายังไม่มีเวลาได้ลงเย็นด้วย รับพี่สาวเขาอยู่ค่ะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูแล้ว <laughs> ไม่ได้เข้าดูเลยอะค่ะ นะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวยังไงเราเอ่อไว้เจอกันในไลฟ์หน้าดีกว่านะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลัง เดี๋ยวรอหลานสาวมาหลานสาวแวะซื้อ อ่าหม่าล่าหม่าล่าตรงตลาดให้นะคะเพราะว่าหลานสาวเขาไปรับพี่สาว